จึงพอคำน้อยว่าบ่มาปุ้นเข้าไปหาบ้านนาแว่นฟู
อืมอืมอืมพอคำน้อยบ่มาเนาะ
อืม
มาร่วมกันว่าเรื่องอันเด็กน้อยเนี่ยพี่น้องเอ้ย
โจรหู
เฮ้อหนึ่งยันโจรสองมายันไฟไหม
อืม
ว่าเนี่ย
ไฟลามป่านี่
อืม
ยันโจรบ่ยันไม่
มันลำป้ายันไม้ไฟโอ
พออี้วานว่ามาเห็นอยู่อันอยู่ห้วยหันเอาวิ่งมาซ้อน
อยู่ห้วยหันกับมันหันมีพ่อบ้านบอกวันนี้เนาะ
เออ
นี่อยู่หันเหรอจะไปเอารถนะเนาะไปเอารถมาแล้วมันเอาโคมมาแด้โคมไปเอามา
อืม อืม
เอิ้นช่องเครือบ่เอิ้นตอบ
อืม
เอิ้นช่องเครือช่องเครือบ่เอิ้นตอบอ่ะไปเอาโคมก่อนเล่นไปไปเอาโคมนั่นมาติดดึกมาทอกเอิ้นบ่เห็นมาตวบ
ทิ้งนี่ก็บ่เห็น
เขาว่านี่ชอกฮะ
ไปสิเด้อ
แสดงว่าห้วยเมียงนี่อีพ่อนี่อีพ่อมาแล้วเนาะ
อืม
บ่มีไอ้วัดก็มาแล้วบ่มีเนาะ
บ่มี
บ่มี
ว่า
บ่มีบ่เห็น
แล้วทั้งน้ำแรงมันอีพ่อ
นี่เอามันมาไอ้
คุยน้ำแรง
น่ะ
พอแลมันกิ้วนี่นะลงมา
พี่น้องก็ไปพุ
แสดงว่า
มาพุ
มาหมดทุกทางแล้วมันแสดงว่าเขาบ่ได้ขึ้นมาพี่เนาะเด็กน้อยเนาะ
อืมมาหมดทุกทางอะน่ะ อืม
เขาเจ้าสันนิษฐานกันว่าถ้าบ่แม่นโจรลักก็สิแม่นไฟไหม้เออ
เห็นไหมกับมันโจร
ไฟไหมบ่ฮู้
มันโจรบ่ฮู้ไม่ไฟไหม้ฮู้
จนลักบ่ฮู้ไม่ไฟฮู้
ขอบใจ เอฟ ซี ผู้มีน้ำใจแบ่งปันเหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างรายการนี้มาช่วยเหลือคนทุกข์คนจนหรือคนด้อยกว่าด้วยแห่งศรัทธาบุญนำพาได้มาร่วมทางอ่ะสบายดีท่านผู้ชมเนาะถือว่าคลิปนี้ก็มาพบกับบ่าวบุญนำอยู่ที่หมู่บ้านพระตองเหลืองตอนนี้ก็เป็นการกำลังขนย้ายเครื่องของพ่อบุญไทยพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิมาปลุกเฮือนใหม่เนาะอ่าหลังจากที่บ่าวบุญนำได้ระดมมาให้มาอยู่บนที่อ่าหม้อน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ไหวอ่าไปอยู่ไกลมันบ่มีน้ำใสพี่น้องเอ้ยเนาะอืมนี่พอเครื่องลูกปานเออกรึบนี่
อุ่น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 
เออเนี่ยอันนี้ก็แดดส่อง
อืมซอกเลือกเอาเลยเพราะจะเอาบันไดเนี่ยมันก็คักเลย
แดดส่องนี่แหละ
บ่อยู่กุมมาเยอะล่ะขี้ยานเนาะเพิ่นเลือกอยู่พี่น้องตอนนี้
บัดลมแห้งๆบัดลมทึมทึมคึมคึมคึมมันไม่นี่มันจะกิ้งไปกิ้งมาจะไปฝั่งนั้น
เออนี่ก็กล้วยบ่ไหม้บ่เป็นหยัง
เออ
อืมบ่แม่นน่ะ
บ่ไหม้
อืม
เออ
ที่โกนนั่นแหละโกน
โกน
คือเฮือนนั่นเข้า
มัน
ไม่หัก
ไม่เข้าแม่เขาบ่เข้าเขาโกนหั่นแหละ
อันเขาโกนเอก็เมื่อคืนดึกเขาจะลงแหละ
บ่แม่นหรอก
เออ
อันนี้เบิ่ง
คืนแล้ว
บ่ไฟบ่ไหม้พอมันเป็นคนซื่อ
เป็นโคนซื่อๆ
หลับเลยหลับแล้วเขาฟังคึมบับ
ปาโธ่
แห้งขนาดเนาะ
อืมแห้งขนาด
กกไม้เขาหักบนเทิงนี่แดหันแดหุ่นแด
โอ้อันนั้น
หุ่นแด
ตกนั่นแม่น
หุ่นแด
แม่นแม่ฮัก
ไม่ดิบ
กึ่ง
แม่ดิบกับแม่อันนั้นแหละโอ้ยก้นไปกัดกูไปก็ฮะ
โคนเป็นโคน
ก้นกัดเฮา
คนกัดเนี่ย
ที่มันกัดเป็นเป็นหูอันนั้นดอกอันนั้นเจ้าเคยกินบ่อันนั้นดอก
กินโอ้
กินบ่
ดอกต่าง
อืม
เออ
แล้ว
มื้อเสื้อต้มกินเนาะ
เออ
เฮ้ยพ่อบ่เคยกิน
บ่
นั่น
มันจะขมเนี่ยดอกต่างพี่น้อง
แซ่บกว่านั่นน่ะลูกคือปั๊มหันหืนหันหืนเก่าหันแซ่บกว่า
โอ้พอดีกิน
ผู้ดีกิน
แล้วบ่ถ้าปั๊มเฮาเฮาก็เอาแต่ดอกมัน
อืมก็เอา
คันปั๊มแล้วมันตายเฮาบ่ได้กินก็ก่อนสิใหญ่ส่ำนั้น
อืม
อ่ามีแต่เอาอันอันนั้น
ที่นั่นนี่อู้แซ่บตัวนั่นน่ะ
อืม
จะบัดไปแล้วเจ้าก็เอาเด้อ
มีดามหันในติ
โดยโดย
อืมนั่น
โอ้พี่น้องเป็นแท้จริงเป็นดอกไม้ประดับเด้
นั่นแด ดอกแด
งามเด้
งามมาก
กุกนอกแด
เออ
ก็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 
เออเอา
กุกอยู่หันแด
เอาชั่วปะตุกชั่ว
มีดอก
อ่าแน่เออเนี่ย
วันเอาเมงาหันแล้ว
อ๋อ
ก็เออ
ก็
เดี๋ยว
ปูชั่วป้าให้ได้เบิดบ่
หัน
เออเออแม่นละแกงสปาก็ได้
อันที่นี่นั่นนี่อันชั่วปะดุกอู้แซ่
อืม
นั่น
บตัว
เออ
นั่นนี่มันสูงโพดตัวนั้นน่ะ
นั้นน่ะ
ตัวนั้นบ่แม่นตีโอ้แม่นแท้เนาะ
แม่ อืม
เออเออเออ
อันเยอะซ้ำนี้กูแซ่บ
อ่า
อยู่ซ้ำ
นี่ที่บ่สูงสูง
อยู่นี่ก็แซ่บโอ้
อันเชื่อชินปะดุก
เยอะ
อู้แซ่บ
เสือขี้ปากขี้หมอม
เยอะ
อืมตา
ไปเอาหม้อเอาแกงเอานี่เอานั่นไป
ไปไปเอาหม้อเอา
โอ้ยังบ่หมดเทื่อในเครื่องน่ะไปเอามันหมดเลยไอ้ไปเก่งๆสู้ๆสู้ๆมาจับมือได้
หม้อ
จับมือได้อ่าเก่งๆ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 อ่านั่นนั่นแหละเด้ออ่าเพิ่นกำลังไปพี่น้องไปเอาเครื่องเอาหยังเนาะนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะพบกันตอนต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นตอนนี้ทางพ่อบุญไทยเพิ่นก็กำลังเลือกเลือกสถานที่เนาะว่าสิปลูกมันได้อ่าพอกิ้งก็ไปเป็นกันเด้อลูกสิเฝ้าเครื่องที่ห้าเด้อ
หมดแล้วสิ
จัก
สองคนหมด
เต็มครึ่งปรับเอิ่ม
เพิ่นเลือกบอนสิปลูกเฮือนเพิ่นว่าเนาะกำลังสังเกตพี่น้องเอ้ยนี่เป็นอาณาจักรอย่างนี้เลยจะได้อยู่หนึ่งหลังพ่อบุญไทยสองหลังบ่วาดสามหลังนี่เนาะโอ้จะได้เห็นแบบอ่าดังเดิมละเอาบ่ต้องนะพ่อปกมันจึงสบายได้ไวเด้เนาะเออโอ้พี่น้องอยู่บนนี้เป็นบวมดีเด้อ่ะจังซั่นแหละพี่น้องเนาะอืมไอ้วัดก็มาแล้วเนาะโอ้เครื่องไอ้วัดหมดแล้วบ่นี่เครื่องไอ้วัดคนนี้ก็ติดว่าเขาสิปลูกเฮือนอยู่ไสกันเออไอ้วัดสินอนนี่เลยตินอนนี่เลย
นอน
<laughs> เครื่องของเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยอ่ามีปืนมีพาเด้พี่น้องถ้าผู้ใดบ่อ่าจริงใจถ้าเขาเจ้าบ่เชื่อมั่นนี่มันเจอพี่น้องเอ้ยไปกวนเขาเนี่ยอันตรายเด้แต่เขาเจ้าก็เป็นคนดีพี่น้องเอ้ยผู้ใดบ่เฮ็ดหยังเขาก็บ่เฮ็ดพี่น้องเนาะอืม
จึงพ่อคำน้อยว่าบ่มาปุ้นเขาไปหาบ้านนาแว่นฟู
อืมอืมอืมพอคำน้อยบ่มาเนาะ
อืม
มาร่วมกันว่าเรื่องอันเด็กน้อยเนี่ยพี่น้องเอ้ย
โจรหู
เฮ้อหนึ่งยันโจรสองมายันไฟไหม้
อืม
ว่าเนี่ย
ไฟลามป่านี่
อืม
มันลำป้ายันไม้ไฟโอ
ยันโจร ยัน ไม่
พอ้อีวานว่ามาเห็นอยู่อันอยู่ห้วยหันเอาวิ่งมาซ้อน
อยู่ห้วยหันกับมันหันมีพ่อบ้านบอกวันนี้เนาะ
เออ
นี่อยู่หันเหรอจะไปเอารถนะเนาะไปเอารถมาแล้วมันเอาโคมมาแด้โคมไปเอามา
อืม อืม
เอิ้นช่องเครือบ่เอิ้นตอบ
อืม
เอิ้นช่องเครือช่องเครือบ่เอิ้นตอบอ่ะไปเอาโคมก่อนเล่นไปไปเอาโคมนั่นมาติดึกมาทอกเอิ้นบ่เห็นมาจวบ
ทิ้งนี่ก็บ่เห็น
เขาว่านี่ชอกฮะ
ไปสิเด้อ
แสดงว่าห้วยเมียงนี่อีพ่อนี่อีพ่อมาแล้วเนาะ
อืม
บ่มีไอ้วัดก็มาแล้วบ่มีเนาะ
บ่มี
บ่มี
บ่
บ่มีบ่เห็น
แล้วทางน้ำแรงมันอีพ่อ
นี่เอามันมา
คุยน้ำแรง
น่ะ
อีพอเลยมันกิ้วนี่นะลงมา
พี่น้องก็ไปฟุ้น
แสดงว่า
มาพี่
มาหมดทุกทางแล้วมันแสดงว่าเขาบ่ได้ขึ้นมาพี่เนาะเด็กน้อยเนาะ
อืมมาหมดทุกทางอะน่ะ อืม
เขาเจ้าสันนิษฐานกันว่าถ้าบ่แม่นโจรลักก็สิแม่นไฟไหม้เออ
ไฟไหม้กับ
ไฟไหม้บ่ฮู้
โจร
มันโจรบ่ฮู้ไม่ไฟไหม
จน บ่ฮู้ไม่ไฟฮู้แม่นบ่เห็นคน
มันบ่เห็น
เห็นคนเบิ่งปากเว้าขึ้นบอกลงมา
อันบ่ลงมาเนี่ยบอกหันว่า
ลงมาไปชงคือเก่า
ไปเฮ็ดกินปลาปักกังปูก้อนน้อยนึงก่อนก็ไปเครื่องบ่ได้เอาไปแล้วทิ่มเลยนี่เอาไปที่นุ่งเฮ็ดปลาหันที่ช่วง
ก็ว่าพ่อพ่อบ้านบอกว่าเอามาช้อน
อืมวิ่ง
วิ่งช่องอันแล้วก็ผ้าอัน
คู่ เออผ้า
ผ้าคอ
ผ้าคออันอีจอมเอาไปผ้าคอ
อืม
แล้วเขานึงเอาไปวิ่งแล้วเขานึงเอาไปกุ
อืม
กุสะบัดเอว
อืม
อืม
กุแท้บ่เห็น
กุมัก
อ้าวบ่บ่มีบ่เห็นมา
มามาฮอดหาน่ะอีพ่อบอกว่าเจ้าเถอะช้อนป้า
อืม
อยากช้อนป้าแล้วอยากไปหาแม่ย่าก็ไปแม่ไปเบิ่งแม่ย่าบ่ไป
อืม
ชวนที่เทศนี้ว่าฉะนั้นเขาบอกนะ
อืม
เขาไปกันบอกเออบอกไปอยู่นิทาเด้อแต่มงมงในหนึ่งคำในหนึ่งเด็เมื่อบ้านเด้อเออนี่
อืม
ป้ามันเขาไปใส่คนเนาะ
ว่า พอไปเอาคมก่อนเอาของมันได้เด้อเอออยู่นิทาไปดึงก่อนเด้อเออเออเออสิไปเอาของมันมามาท้ายรถหันเต็มแล้วก็ชอกโคมมันไม่เล่นไปเอาโคมมาเบิ่งเอิ้นทำครอบเอิ้นครอบเอิ้นกิน
เดี๋ยวนี้มาโอ้ร่มกันพี่น้องว่าเรื่องเล็กน้อยบาบุญนำว่าสิยายว่าสิข้ามไปบ่งให้เมียงดีแต่เขาจะว่าก้อนเขาจะก็มาแต่พุ่นพอคิงเพิ่นเออเมื่อวานนี่ไฟไหม้แล้วแล่นมาเลย
อืม
ช้าอันนึงก็มาทางนั้นลัดมาฮีชามก็ลัดมาฮี
อันนี้หออันนี้ก็ชุกชวัดก็มาจนแรง
น่ะ
จนแรงแล้วเขามา
คันมาแล้ว
วาย
คันก็อยู่หั่นตอนได้ยินเสียงเนาะ
อืมมา
บ่บ่เห็นห้อยฟันยังติบ่เห็น
บ่
บ่เห็นห้อยขุดมันยังติ
อืม
ปกตินี่เขาจะขุดมันนะเอ๊ะมันไปใส่วะเนาะ
อืม
อีดูต้นน่ะบ่ได้กินข้าวสองมื้อแล้วเนาะ
อืมของมือดี
เสียมก็บ่ได้เอา
เชื่อมก็บ่ได้เอา
ชิมเก้าให้
อันมา
เสะเสะเสะอย่าอย่าไปบังกองเสะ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 
อันมาเช่าเล่นบ้านนี้ก็ขึ้นมานี่
อืม
มานั่งอยู่นี่นอนอยู่นี่แล้วเออไปชอกปูก่อนถ้าไปให้เฮ็ดที่นอนนี่ห้วยแรงนี่
ห้วยแรงก็มี
มี
ห้วยเมียงนี่ก็มี
ห้วยเมียงนี่กูมีเฮ็ด
ห้วยปองกิ้งน้อยทางนั้นก็มี
อืม
บ่อึด
บ่อึด
ปะจุงปะเจียดก็มีหมดเอาวิ่งช้อนเอา
นี่ช้อนก็ช้อนเอา
เออ ไม่ไฟเลยบ่
พอสงสัยว่ายันไฟไหม้พี่น้องเดี๋ยวนี้
อืมยันไม่
พอไฟลามป่ามาหมดเดี๋ยวนี้
อืมลามป่าหมด
ยันน้อยยันมันบ่ทันเนาะ
อืมบ่ทัน
มันบ่ทันแล้ว
บ่ได้ทันบ่ได้เห็นไฟอันเห็นไฟนี่ทันอันนี้บ่เห็น
ยัน อีจ้อมาเอ่ออีเต้าเนี่ยมันบ่แห่กัน
บ่แห่กัน
อีจอมันก็ผู้ใหญ่แล้วเนาะ
เยอะแล้วแล้วขึ้นอยู่ละ
แล่นไปวุ่นไปพุ่น
อืม
เชะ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 
เฮะเท้า
เฮเข้า
อ้าเนาะ
ไปอยู่กองมัน
เป็นห่วงเด้เว้ยพากันสิกินยังตอนนี้เนาะ
อืม
คันมีเสียมกับหัวขุดมันได้เนาะ
อืมอันนี้เชื่อมนี่
พาสัมภาข้อสำคุดซะได้
อืมอันนี้ผ้าข้อนี่คุดสิได้
อันนี้เฮ็ดได้กุน
อืม
อันนี้แหกกุ้นได้
อันนี้ผักข้อที่ได้ก็เฮ็ดเต้าตัดได้หวะ
เออ
เต้า
เต้าตัดเองก่อนปักกว้างก่อนยังจะได้
กับคีดก็บ่มีว่าสิบ่มีมี
บ่มีหยังเลยนะ
โอ้
บ่มีหยังเลยมีแต่มีแต่วิ่งหัน
อืม
คู่กับผ้าหัน
อืมคู่กับพระ
ตายแล้ว
ตายแล้ว
โอ้
มันเขาเล็บไปหันมันเขาเล็บไปหาหันออกไปหันก็ได้ออกไปเขาเล็บไปหันแล้วทอทางว่างหันทางทหารนั่นจุดทหารหันได้เลยเขาเอาเขาเอาน้ำหันเขาเปี้ยหันนั้นเขาเล็บไปหันทอดอันกิน
อืม
กินนั่นเขาออกไปหา
เขาสิลงไปพุ่น
เออเออไปห้องนั้นออกไปหันนั่นให้อิ่ม
โอ้อันไปพุ่น
เออไปหากินนั่นอิ่มมาหานี่คือการเก็อิ่ม
อืม
เขาจะเหาะนี่เขาเก็บไฟเบ็ดเบาะอยากได้เก็บไฟเขาเขาเหาะเขาอยากได้ผ้าเขาเขาเชื่อมเขาเขาเขามัด
อืมแม่น
เปไปเลย
อืม
มันเปไปแล้วชอกทำมือทำมือก็เห็นเนี่ยจวบแหละ
อืม
อันชอกชามือ
อันนั้นก็จะอันนิบไปอันนิบคือเทศนี่แฮะตาย
อันเทศนี่แท้ใต้แหละ
เออตายแล้วว่าย่างหรอก
บ่ยังแหละ
แม่บ่เบิ่งโอ้แม่น่ะ
อืม
แม่บัดเกิดเข้าบ่เบิ่งโอ้
อืม
เดี๋ยวเขาไปเขาก็ลักไปนะบ่บอกอยู่นี่นะ
เขาลักไป
ห้ามก็บ่ฟังห้ามอย่าไปเที่ยวก็ไปหมดมือจึงแรกจึงมา
แม่แม่อีลูอีไปเด้อว่าสิ
อืมนี่บ่บอกเลย
อืมแม่ที่ไปแม่ที่ไปชอกกินจากมือลูกอีมาโอ้ลายมือเออแม่ก็จะฮือเข้าเฮากับชึมแดกับกาแฟแดเฮา
เอาฮือ
แม่จะไล่นี่ยังเห็นดี
ยังเห็นดี
เออนี่ยังมาบอก
ยังบ่บอก
นักวักนี่เลยแม่อันบัดเกิดว่าบ่ฮู้
บ่ฮู้
บ่เห็น
อันนี้ก็บ่ฮู้
อันนี้ก็บ่ฮู้จักบ่เห็นคนจักเห็นบ่เห็น
มาจัก
บ่เห็นมา
บ่เห็นคนมา
ตายสิเด้อก่อน
ไปสิเด้อ
เขาก็จะหักกันล่างมาบ่เห็น
แล้วเฮาไปห้วยน้ำชง
บ่แม่มานำคน
ไปมาผ่านชินผ่านน้อยนึง
ลูกหันลูกอีบุญนำหันก็เห็น
เอาก็ไปเอามาคอ
แล้วคืน
แม่
แปะ
มา
มาคน
เฮินนำเฮย
คอยคืน
เดียว
ห้างหุ่น
ยางคืนก็บ่เห็น
เอาที่งานหนึ่งแสงหนึ่งมา
เราบ่เห็น
บ่เห็น
มา
เขา
คนเห็น
ฮอดนี่
มาเขา
หยัง
ลบบรรลุมหุ่น
มาวัดชัดไว้นั่นบ่เห็นเป็นคนมา
เห็นอี อีอีลูกบอกมาหาโลทำชุมกันอีพ่อบ้านว่าอยู่นี่อยู่นี่ฟันนี่อยู่นี่นะบอกเลยเอาเข้ามาเอารถมาก่อนมาแรงเนี่ยค่อยไปนำอีพ่อเลยว่าเออนี่ตัดอีเอ้ยชื่อมามาอย่าบ่บ่เห็นเอิ้นช้ำชอบก็บ่เอิ้นตอบ
อื
อืม
ม
เอาไปสิเด้อ
เออเขามาชัดไว้เขาลงมาบ่เห็นเขาลงมาคำ
ไปลงทางในยานเชียคบกินดิบ่
เป็นทาเบิง
จะว่าแหละแต่มันเชียบ่แต่มันงูบ่
จัก
แต่มันโจรเขาลักบ่
อืม
อืม
โอ้นี่แท้แม่นยามโอ้แม่นมีโจรโอ้เขาลง
อืม
ที่เป็นแม่ใจมาทางว่างนี่แม่แงนมาทางคนบ่เห็นนะ
มาเนาะ บอก
เบิ่ง
บ่เห็นคน
มา
พอวันหันนี่
เด็กน้อยขึ้นมาบ่
อันคำอู้ยานโจรก็เขาลงมา
เบิ่งเขานอนเขาลักลับ
อยู่นี่นะ
อืม
เรื่องที่อาย
แปะปะนาว
เป็นอายนี่
ปะนาแว่นหันเขาก็บอก
มันเฮ็ดหยัง
อืม
ผู้แมวหันเขาก็บอกว่าดูนี่มันโจรก็ดูนี่นะ
ตื่นเขานอนบ่คำเขาลับ
เขาว่าไอ้เขาเล็บอันเขาเล็บไปทางห่วงเฮ้เออแค่นั้นสิเด้
อืม
อันก็ว่าทางห่วงเขาบ่เล็บแล้วเขาอีเล็บไปป้าเฮ้เขาเห็นเขาว่ามันคือโจรเขามันเขายิงนะเขายิงตายเขาก็เมืองแม่นเขาก็พ่มละ
เขาเห็น อืม อืม
อืม
พ่มละเขาก็คนที่โทรมาเขาก็บ่ติด
ยานที่
อืม
ยานทหารนี่แน่ยานเขาว่าอันลวกไปยานคือโจรเขายานเปาะ
อืม
ยานทหารนี่แน่
อัน บอก ล้มกันอ๋อ
ใช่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 
ใช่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 
เฮ้
ใช่ใช่ใช่
ใช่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 อันอ๋อเขาไปเลาะชอกของกินไปเขาชอกกินสามมื้อเขามาทำคึกคักมันแม่นแถบบ่เป็นหยังเนาะ
อืม
ไปโลกินสองมื้อสองคืนสองคืนอันนี้ก็มา
อืม
บ่เป็นหยังอันนี้บ่ได้บอกนำลูกบ่าวนี่กับแม่บอนเกิดนี่โอ้
บ่บอกเลย ลักไปผู้เดียวเลยบ่บอกเลยนะ
อืม อืมอันบอกคึกคักมันแม่นแท้เออขึ้นมามาฮอดนี่อ้อไปชอกกินก่อนเขาบ่เห็นทางเขา
อืม แม่นน่ะ
ลงแล้ว
อืม
ก็ไปไปนอนสามมื้อได้เอาหื้อเอาเมื่อเขาเอามักเคาะแม่ก็เอามักเคาะกับเป้มาทอดนี่พักผ่อนไปลุ่มพุ่น
ต้องอายเนี่ยบ่ต้องรักบ่ต้องรักนี่แหละลงก็ล่มกันดีๆ
อันนี้อู้ บ่ได้ขึ้นมานี่เขาก็ลงคนก็จะหาลงมาก็บ่จวบ
อืม
แม่หันก็นั่งอยู่เขาลงมาเบิ่งนั่งอยู่เด็กน้อยได้บ่บ่ไปอยู่หันบ่มาอยู่หันอยู่หัน
นี่เขาบอกนะบอกเด็กน้อยบ่ได้ขึ้นมาอยู่หันดินอยู่หันนี่
เนาะ เบิ่ง นั่งอยู่โอ้บ่เห็น
ถือว่าไอ้ไอ้วัดอันได้ลงมาทางกงให้บ่กงให้อันปลาไหลนะผู้ปลาไหลได้ลงมาบ่กงให้เยอะ
อืม นั่นนั่นแหละก็ใคร
ปลาไหลนะ
บ่ได้บนหึงนี้เขาบ่ได้ลงมา
บ่อันบ่อันกายห้วยเมียงละล้อหัวตกอันตกห้วยเมียงล้อขึ้นฮอดประตาดนั่นแหละกายประตาดแล้วก็ขึ้นภูหั่นนะบ่ได้ไปทางนั้นนี่
บ่
มาทางใด
บ่เห็น
เออมาแล้วทางนั้นนะ
อือ
เออ
อันเห็นนี่ที่เอามาอันนี้บ่เห็นบ่
อืม
มันนั่นก็บ่เห็นว่าชวบ
จวบ
มันไฟนั่นที่เป็นลายชุงเบิด
บ่เห็นเชียงบ่เห็นเอียบ บ่บ่เห็นซ้อนปูซ้อนป้าบ่
เขามาโลกเขามาตะเต้า
มีตี
ปะบางกินบักคอ
มีตีลาสูง
อืม
กับผู้ยาวเข้ามา
นี่ เออพักแล้วเฮ้ย
นี่แหละที่ป่าบางเทื่อ
อืม
เนาะบางเทื่อไม้ล้มทับก็มีเนาะไป
มันเห็น ดูลาย
อืม
ป่าเนาะ
ช่วงเว้าลายช่วงก็บ่เห็น
อืม
ป้าไปใส่พี่น้อยเป็นห่วงเว้ย
ผู้แมวหันเขาก็บอกเขาว่าบ่เห็นมา
ลายช่วงเห็นเขาก็บอก
อันอันมาแล้วที่
นี่ลายช่วงมันบ่เห็น
รู้จับเจี้ยหอมมุนเด้ผู้นี้
เป็นคนไป
อืมเราสูงหัน
เอาอดอด
ก่อนลายช่วงมาลำลังบ่เห็น
สิได้ผู้แมวน่ะ อันเห็นเขาสิเอามือพูน
หืม
อันนี้
อืม
ว่าไปเลยเฮ็ดย่องเฮียนอยู่บ้านเฮาพุ่น
ก็บ่เห็น
อืม
แมวก็เบิ่งเก่งแยงเบิ่งแล้วผู้แมวน่ะ
ว่าเอาเอาเอาหมูเอาไก่เอาอันนี้อันนั้นเลี้ยงเหอะ
อืม
อืม
อ้ายเนาะจักไปใส่เนาะกินฮอดลูกเด้คันบ่ตายแล้วดีคันบ่ตายแล้วมันมันลาบมันบ่ได้กินข้าวกินน้ำ
อืม
ย่านแต่มันสิทึกไฟทึกหยังนี่เนาะ
อืมย้อนสิทึกไฟทึกหยังทึก
ทึกโจร
ยามจิโจร
ต้น
งู
งู
อู้ทุกอย่างพี่น้องเอ้ย
เหี้ย
เสื้อ
อืมเหี้ย
อ่าบ่มีเสื้อเด้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นเว้าเด้พี่น้องอ่าโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะไอ้สุดแล้วเนาะอุกใจพี่น้องเอ้ยอุกใจอุกใจผู้ใดกับผู้บ่เห็นล่มกันหมดละพี่น้องอ่ะจังสั้นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะแต่ว่าคลิปนี้บ่าวนำขออนุญาตจบคลิปกันส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้บ่าวนำขอกล่าวคำว่าสบายดี.